สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนทุกท่านวันนี้ยายจ่อยก็จะพา ตำหมักแตงนะคะตำหมักแตง มีอะไรมากมีตำหมักแตงนี่แหละ ก็คือตำหมักแตงในสวนนี่แหละค่ะ เนาะ ตำเลยดีกว่า ชาด โอ้โห กว่าจะแหลกแม่คุณเอ้ย
Pop, pop.
ไอ้ตูมือแต่ใคร come in the film aber du immer sagst, immer sprachen, die nie wollen come in.
Okay, sag nichts mehr.
นี่ป้านี่ นะ โซใส่ลงไปถั่วนะคะ ยายจ่อยกับป้าไม่มีอะไรหรอก แย่กันหยอกกันอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันนะ ตำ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 โอ้ยกระเด็นกระดอน บรรยากาศนะคะกินบรรยากาศนะวันนี้ นี่ เอา นี่ ตามนี้ที่สวนนะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยเขือเทศ ใส่ลงไปป้ากินด้วยไหม ชัดมึกชิจู
Ja.
นะ
Mon my pet.
โอ้เผ็ดเผ็ด ซีก็เผ็ด
I die.
ไม่ได้ ได้อันนี้มันกวดค่ะ มันแตงอันนี้มันแตงนะกินได้แตงมันมีวัสอยู่แล้ว มะนาวใส่ลงไปเลย เอ้าไม่มีช้อน โอ้อยู่นี่ข้างหลัง บีบบีบ อืมอย่าให้มันยุ่งยาก หมดแรง ไอ้เจ้าหมดแรงจะคั้นมะนาวแล้วนี่ ปลาร้า ปลาร้าพี่ไม้ด้วยความรวดเร็วโอเคมีดก็ แกะกล่องเลยนะคะปลาร้าเนี่ย เมื่อกี้ก็ไม่แกะ เขย่า ปลาร้าปลาร้า อืมใส่ลงไปเลยจุงวก แซ่บ ซ้อนซ้อนเออคนตำขยอกขยอก โอ้ยแค่นี้ก็น้ำลายแตก โอ้ย พี่น้อง เออ นี่อุ้ย อุ้ยกระเด็น กระเซ็นกระซ่าน อุ้ยพี่น้องเอ้ย เว้ย จวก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  หยวกหยวก ของยายจอยเสร็จเรียบร้อยกินได้อุ้ย นะ จวกจวก ชิมชิม โอ้ยชิมแตง อืม เดี๋ยวไม่ค่อยเค็ม น้ำปลานิด เดี๋ยวจะเค็มเกิน อืม นี่เลย นะคะ ตำหมากแตง กินกับขนมจีนไปต้มเส้นมาวันนี้เหนื่อยอะทำงานหนัก เหนื่อยไหมแชทตูเหนื่อยไหม ตูชลาฟืนเหนื่อยไหม ฮะ นอนน่ะนอนน่ะเหนื่อยไหมนอนน่ะ
พูดไทยไม่ได้
พูดไทยไม่ได้โอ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 ้ น่ะ จาน โอ้ย เนี่ย ปาดดีโท แค่นี้ก็เลิศเรอ perfect นะคะพี่น้อง นี่เลย ตำหมักแตง <laughs> โอเคเดี๋ยวมาต่อ เอา นี่ อันนี้เราก็ลวกผัก ผักของเราก็อยู่ในสวนของเราเองนี่เลย โอ้โหโอ้โหเอาเธอ จะถลนถลอกออกไปไหนแล้วเนี่ย นี่ ต้มน้ำเดือดไว้ตั้งนานแล้วอะ ไอชัดเอาอันนั้นมาปิดให้หน่อยดินู่นน่ะฝาน่ะ นี่ปิดฝาเดี๋ยวปิดฝาไว้ นะคะพี่น้อง รอผักสุกแป๊บ อืมนะคะพี่น้อง ผักลวก จากสวนเราเสร็จเรียบร้อยมีขนมจีนมีตำแตงนี่เลยยายจ่อยก็จะจัดแล้วนะคะอืม แล้วก็ โน่น สำหรับ ครัวยายจ่อยนะ โน่นเตาปิ้งของคุณผู้ชายยังนั่งมือเหลือเออเหลืออยู่เลยโอเคยายจ่อยจะกินแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะคะ